สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวจะพานะครับมาดูนะครับใบลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ หลังจากนะครับที่ เจอศัตรูนะครับ ตัวร้ายก็คือหนอนนะครับ กินใบนะครับ เป็นหนอนลักษณะของตัวแบบนะครับ ที่อยู่ที่ใบอ่อนนะครับ คือการกัดกินนะครับ เข้าทำลายเฉพาะใบอ่อนยอดอ่อนที่กำลังจะขึ้นมานะครับ ใบแก่นะครับจะไม่กิน เนี่ยครับคือยอดอ่อนประมาณนี้นะครับ ยอดที่ขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็หลงเหลือนะครับร่องรอยในกลุ่มของใบแก่ก็จะเป็น แหว่งเป็นแหว่งอยู่นี่นะครับแต่ตัวนี้ นะครับ เมื่อเราโดนกัดกินแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้า เราไม่ซีเรียสอะไรเราก็ค่อยเจอตัวก่อนค่อยทำลายนะครับ แต่ว่าถ้า มันทำลายเยอะอย่างนี้ครับ มันก็จะทำให้ ดูไม่สวย แต่จริง ๆ มันไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวยอดใหม่มันก็จะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ยอดใหม่กำลังที่จะขึ้นมา แต่มันดูใบไม่สวยนะครับ หลังจากที่ นะครับ เมื่อวัน เสาร์นะครับที่ 13 ผมได้ทำการฉีดยานะครับ ผมลงเคมีเลย เพราะว่า ผม ไม่ได้ดูหลายวันนะครับ มันก็เข้ามากินแล้วมันก็ระบาดค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยใช้เคมีในการกำจัดวันเสาร์นี้เป็นวันจันทร์วันที่ 15 ก็ 3 วัน 2 วันนะครับ จากการเดินสำรวจนะครับ ตอนนี้ผมไม่เจอนะครับ ตัว ที่มันมา กินถ้าเราเดินอย่างนี้จะเห็นนะครับ ตัวหนอนถ้าจากคลิปที่แล้วที่หลายคนได้เห็นนะครับ ก็จะมีหลากหลายเลย ถ้าเราเจอเดินแล้วเจอใบอย่างนี้เราเปิดข้างล่างเนี่ยก็จะมีในตัวหนอนอยู่เลย นะครับ ผมฉีดยาไปหนึ่งรอบ แต่ผมจัดยาตัวเคมีซึ่งเป็นยาบวกก็คือ คลอไพริฟอสแล้วก็ไซเฟอร์เมทรินนะครับยาตัวนี้กลิ่นเหม็นนะครับ แต่ข้อดีของยากลิ่นเหม็นก็คือเราจะรู้ว่าบริเวณโซนนี้มีการฉีดยาต่างจากยาบางประเภทนะครับ ที่ไม่ส่งกลิ่นตัวนั้นอันตรายนะครับ ถ้าไม่มีกลิ่นเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยบริเวณไหนเราฉีดยาเอาไว้นะครับ เราเดินเข้าไปสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นใบกิ่งเนี่ยโดนผิวหนังบางครั้งมันก็จะมีอาการระคายเคือง แต่ถ้า เป็นตัวที่มีกลิ่นเหม็นนะครับ เราก็จะรู้ว่าโซนนี้มีการพ่นยา ครับ นี่นะครับหายไปเลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเราเริ่มสังเกตจริง ๆ ถ้าเราคุมไว้สัก 3-4 เดือนเราฉีดครั้งหนึ่งก็ได้ครับ แต่นี่ก็คือเราปล่อยเลย พอเราปล่อยเลยเนี่ยก็การกัดกิน นะครับ ก็ เขาระบาดได้เร็วเลยนะครับ นี่หายแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนะครับ อาจจะเป็นวันนี้นะครับ ผมก็จะฉีดซ้ำอีกหนึ่งรอบก็คือนะครับ รอบแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผล มองด้วยตาเปล่าก็ เกิน 70% นะครับ 70-80% แต่ก็จะซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะว่าการพ่นยาบางครั้งนะครับ ครั้งแรกเราอาจจะไม่หมดนะครับ ฉีดอาจจะโดนไม่หมด มันอาจจะหลงเหลือ แล้วไอ้ตัวหลงเหลือเนี่ยมันอาจจะระบาดได้นะครับ การฉีดยานะครับ เราจะเน้นประมาณ2ครั้ง ไม่เกิน2ครั้งนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2อาจจะเว้นกันห่างสัก2วัน3วันนะครับ แต่จะไม่เกิน5วันหรือ7วันนะครับ เพราะว่าการระบาดบางครั้งนะครับ รอบมัน3วันนะครับ บางกลุ่ม3วัน5วันเนี่ยมันระบาดแล้วถ้าเราฉีดยา คุมไม่หมดนะครับ มันก็จะระบาดแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้น นี่ครับค่อนข้างที่จะตายดีนะครับ นี่คือเราเน้นเคมีนะครับแต่ถ้าเป็นในกลุ่มชีวภัณฑ์นะครับมีหลายท่านสอบถามก็คือเราจะใช้ในกลุ่มของน้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็พวกน้ำหมักสะเดาใบยาสูบครับหรือพวกนี้นะครับฉีดนะครับแต่เน้นฉีดให้ทีแล้วก็ให้บ่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าการกำจัดมันก็ค่อยๆกำจัดไปแต่ถ้า ของผมเนี่ยผมเจอระบาดค่อนข้างหนักก็เลยใช้ตัวแรง อีกตัวนึงก็คือจะเป็นหนอนบุ้งนะครับหนอนบุ้งต้นจะคันมากแบนๆนิดนึง ครับแต่ว่าอันนี้คือโอเคนะครับค่อนข้างที่จะไม่เจอแล้ว นี่ครับ เนี่ยถ้าใบแก่ก็จะลงเรือลักษณะอย่างนี้นะครับใบก็จะเป็นรูเป็นรูอยู่อันนี้ไม่มีปัญหาต่อการเติบโตนะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะเดินเติบโตนะครับได้ดี แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะหยุด นะครับหยุดชะงักลงไปนิดนึง ครับก็โอเคนะครับนี่ก็คือพารอบที่แล้วผมพามาดูนะครับว่าศัตรู ที่มันจะมากัดกินใบนะครับมันไม่ใช่แมงกลางคืนนะครับถ้าเป็นบางสายพันธุ์นะครับบาง ต้นไม้บางชนิดนะครับมันก็จะในกลุ่มของแมลงปีกแข็งที่มากินตอนกลางคืนแล้วก็แอบอยู่ในดินตอนกลางวันแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือนะครับหนอน นะครับกลุ่มของหนอนมากินแล้วก็มาอยู่ใต้ใบ แล้วก็กัดกินส่วนใหญ่จะกัดกินแต่ยอดอ่อน นะครับยอดแก่เขาจะไม่ค่อยกัดกิน โอเคอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับเกินน่าจะเกิน 80% เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลงอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะฉีดยาเชื้อราอีก ก็คือผมจะฉีดทุเรียนด้วยนะครับคือเวลาผมฉีดเนี่ยคือผมจะฉีดทั้งแปลงเราไม่ใช่เน้นเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าบางครั้งที่เรา ฉีดยาเฉพาะกลุ่มบางทียาคริสตัลผมก็ไม่ได้ฉีดอะไรครับโอเคครับอันนี้ก็คือพามาดูนะครับหลังจากที่เรากำจัดในตัวหนอนนี้ผ่านไป2วันนะครับก็ได้ผลค่อนข้างที่จะดีแต่ยาตัวนี้ที่ผมแนะนำก็คือมันจะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะครับในกลุ่มของเคมีเราก็อย่าใช้บ่อยนานๆเราใช้สักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับหรือเราจะไม่ใช้เคมีเลยก็ได้นะครับต้องหาชีวภัณฑ์เข้ามาช่วยนะครับก็กำจัดได้นะครับโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ